กกต.เชียงใหม่ก็มีการวางกลไกสื่อสารเชิงรุกเข้าถึงประชาชนทุกกลุ่มในศึกเลือกตั้งสมาชิกท้องถิ่นและเลือกตั้งระดับชาติและการออกเสียงประชามติ ที่โรงแรมเชียงใหม่ภูคำอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นายนพดลสุยะผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานการประชุมพบปะสื่อมวลชนและภาคีเครือข่ายเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนการเลือกตั้งโดยเน้นย้ำถึงความโปร่งใสและการเข้าถึงข้อมูลของประชาชนเป็นหัวใจสำคัญ
ที่ประชุมได้วางกรอบแนวทางที่สำคัญสำหรับการเลือกตั้ง 2 วาระคือ การเลือกตั้งระดับท้องถิ่น หรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่กำหนดจัดขึ้นในวันที่ 11 มกราคม 2568 เพื่อเลือกตั้งสมาชิกสภาและนายกองค์การบริหารส่วนตำบล และการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ที่มีกำหนดวันลงคะแนนคือวันอาทิตย์ที่ 8 กุมภาพันธ์ 2569
นายนพดลสุยะผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดเชียงใหม่บอกว่าการประชุมครั้งนี้ค่ะจัดขึ้นเพื่อหาแนวทางการประชาสัมพันธ์ให้เข้าถึงประชาชนทุกกลุ่มทั้งการเลือกตั้งสสการเลือกตั้งอบต.รวมถึงการออกเสียงประชามติที่อาจเกิดขึ้นโดยจังหวัดเชียงใหม่มีความพร้อมในการเป็นแม่แบบการจัดเลือกตั้งที่บริสุทธิ์และยุติธรรมซึ่งในระหว่างวันที่ 27-31 ธันวาคมนี้นะคะเป็นวันรับสมัครสสตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.ที่โรงพละศึกษา 2 สนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่ 700 ปีซึ่งเชื่อว่าจะเป็นไปด้วยความเรียบร้อยค่ะ